ในปัจจุบันหลายองค์กรมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานให้สามารถทำงานจากที่บ้าน หรือภายนอกองค์กร การทำงานจากภายนอกองค์กรอาจเพิ่มโอกาสเสี่ยงต่อเหตุการณ์ข้อมูลสำคัญรั่วไหล ถูกโจรกรรม หรือถูกนำมาใช้เป็นตัวประกันเรียกค่าไถ่ นั่นเพราะสถานที่ที่คุณมักใช้ทำงาน ไม่ว่าจะเป็น Co-working Space คาเฟ่ร้านกาแฟ หรือโรงแรมที่พักตากอากาศ ก็อาจมีภัยคุกคามรูปแบบต่างๆ หลบซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi ฟรีสาธารณะที่ผู้ไม่หวังดีใช้ดักเก็บข้อมูลบนอุปกรณ์ของคุณ ซึ่งมักมีชื่อ Wi-Fi คล้ายชื่อสถานที่ที่คุณใช้บริการ เสียบชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี ตามจุดชาร์จไฟฟรี ซึ่งปลายทางคือคอมพิวเตอร์ของผู้ไม่หวังดีที่รอดูดข้อมูลบนอุปกรณ์ และพร้อมติดตั้งมาแวร์ลงบนอุปกรณ์แบบไม่รู้ตัว ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ภัยคุกคามอาจมาในรูปแบบคนข้างๆ ที่แอบดู แอบฟัง แอบถ่ายรูปข้อมูลสำคัญ ขณะที่คุณกำลังเปิดไฟล์งานสำคัญ หรือกำลังประชุมออนไลน์อยู่ แต่ภัยคุกคามเหล่านี้จะไม่มีโอกาสสร้างความเสียหายให้กับอุปกรณ์ หรือข้อมูลสำคัญได้ หากคุณหลีกเลี่ยงการเชื่อมต่อเครือข่ายสาธารณะ และเลือกเชื่อมต่อเครือข่ายที่น่าเชื่อถือ เช่น สี่จี ห้าจี Personal Hotspot เมื่อจำเป็นต้องเข้าถึงระบบและข้อมูลขององค์กร ชาร์จไฟอุปกรณ์ผ่าน Power Bank ส่วนตัว หรือเมื่อชาร์จไฟตามจุดบริการสาธารณะ ให้ตั้งค่า ยู เอส บี Setting เป็น Only Charging หรือไม่อนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลในอุปกรณ์ ไม่พูดถึงข้อมูลสำคัญ หรือเข้าร่วมการประชุมสำคัญในที่สาธารณะ เช่น ร้านอาหารหรือร้านกาแฟ ไม่อนุญาตให้ผู้อื่นใช้งานอุปกรณ์ ตั้งรหัสผ่านล็อกหน้าจอไว้เสมอ เพื่อป้องกันผู้อื่นแอบเข้าใช้งานโดยไม่ขออนุญาต หมั่นเช็คโปรแกรมแอนตี้ไวรัสว่าเป็นเวอร์ชันปัจจุบันหรือไม่ โดยคลิกเปิดโปรแกรมจากไอคอนด้านล่างขวาของหน้าจอ จะต้องมีคำว่า Software Up to Date หากไม่มีคำดังกล่าว ให้ทำการคลิกที่ปุ่มอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด เมื่อเสียบ ยู เอส บี ให้รอโปรแกรมแอนตี้ไวรัส สแกนไวรัสให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะนำไปใช้งานต่อนะครับ และที่สำคัญต้องหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการของอุปกรณ์ ทุกครั้งที่มีการแจ้งเตือนด้วยการกด Update and Shutdown เพื่อทำการปรับปรุงและอัปเดตระบบให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด เป็นการปิดช่องโหว่ป้องกันการถูกโจมตีจากภัยไซเบอร์ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถปกป้องข้อมูลและอุปกรณ์ให้ปลอดภัยได้แล้วล่ะครับ แต่หากมีข้อสงสัย หรือพบเหตุการณ์ละเมิดความปลอดภัย ให้ติดต่อ Help Desk ได้ทันทีเลยนะครับ